ตอนเช้านะครับฝนตกก็ถือว่า บรรยากาศน่านั่งเล่นมากๆ อันนี้ก็จะเป็นตอนเช้าเลยนะ เดี๋ยวพี่ต่ายปิดแฟลชก่อน ก็ถนนที่วิ่งรถวิ่งเข้ามานะครับก็คือจะวิ่งเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์ เนี่ยที่รถวิ่งมาแล้วก็ ที่ตรง เขารอยูเทิร์นอยู่ตรงนี้นะครับที่รถจอดอยู่เยอะๆเนี่ยเห็นเขากำลังยูเทิร์นไหม ไอ้ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นถนนที่วิ่งไปอำเภอนางรองนะครับแต่ว่าถ้าใครที่จะมาที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับก็ต้องเลี้ยวยูเทิร์นกลับมา เนี่ยข้างๆก็จะเป็นมีโน่เลยไปก็จะเป็นโรบินสันนั่นเองซึ่งไอ้เจ้าถนนเส้นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นถนนที่มีเขาเรียกว่า โชว์รูมรถนะครับตั้งอยู่เขาเรียกว่าแทบทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้ เนี่ยฝั่งนี้ เอาเริ่มจากเส้นที่วิ่งเข้าไปในตัวเมืองใช่ไหมครับเส้นที่วิ่งเข้าไปในตัวเมืองเนี่ย ก็เลยโชว์รูมของ อ่าคิงยนต์บุรีรัมย์นอกเมืองไปนะก็จะเป็นโตโยต้าก่อนเลยอันดับแรกโตโยต้าปุ๊บก็จะเป็น มาสด้ามาสด้าปุ๊บเลยไปก็จะเป็นฮอนด้าเอ้ยก่อนถึงฮอนด้าก็จะมีร้านขายรถไถด้วยนะ อ่า ก็จะเป็น Honda นั่นเองพออ่าถึงศูนย์ Honda นะครับเรายูเทิร์นกลับมาศูนย์แรกที่เจอเนี่ยก็จะเป็นนิสสัน พอนิสสันกลับมาก็จะเป็น ซูซูกิเออพอวิ่งเส้นออกไปนางรองเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย ที่เรากำลังวิ่งวิ่งกันไปเนี่ย ก็จะเป็นเส้น อ่าที่มี ก็เรียกว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี เลยไปก็จะเป็นฟอร์ดอ่าเป็นฟอร์ดแล้วก็จะมีนิสสันอีกนะแล้วก็เลยไปตรงเส้นก่อนถึงนางก่อนออกจากบุรีรัมย์ก็จะมีมิตซูอีกนะ เออครบเลย เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นโตต้าพนมรุ้งก็ถือว่าแล้วเส้นนี้ก็จะเป็นมีโน่ไหมเนี่ยเออก็ถือว่าครบมากๆแล้วก็ตอนนี้รถที่พี่ต่ายจอดโชว์นะครับก็จะมี เจ้าตัว แอล ดี เอ สองคันคันขวาแต่งแล้วนะคันฝั่งนี้แต่งแล้ว พี่ต่ายเปิดวิดีโอเปิดอันนั้นไปทำไมเปิดเปิดแฟลช ฝั่งขวานี่คือแต่งแล้วฝั่งซ้ายยังไม่ได้แต่งนะครับ อันนี้ก็มาดูบรรยากาศฝนตก อากาศดีครับ แล้วก็ เจ้าตัวเนี่ยเจ้าตัวจอดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว X Series Speed นะราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแต่ว่าเสียงดังมากรถเหยียบน้ำฝนเนี่ย แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นเจ้าตัว S เกียร์ธรรมดานะตัวนั้น หกแสนห้าพัน บาทเจ้าตัวนู้นนะครับก็จะเป็น แอล ดี เอ เหมือนกัน เจ็ดแสนสามหมื่น คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเองสีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทส่วนเจ้าตัวนู้นเจ้าสีบรอนซ์ คันนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะเจ้าตัวนี้ ก็อันนี้เขาอาจจะยังคิดว่ามัน มืดๆอยู่ที่จริงไม่มืดนะ อันนี้เจ็ดโมงเจ็ดโมงจะจะแปดโมงแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ ให้ลูกค้าได้ ก็เรียกว่ายังไงใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นฝั่งจะมีฝั่งจัดสูบบุหรี่และฝั่งสูบบุหรี่ก็เป็นฝั่งโน้น อันนี้อันนี้ก็จะเป็นห้องพักลูกค้านะแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิด เนี่ยลูกค้าเอาเวลารถมาเช็คก็จะจะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถนั่งดูช่างทำงานได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะครับเวลามีแข่งทักษะก็จะมาประชุมกันที่ห้องนี้ เห็นไหมฝั่งนู้นก็จะเป็นตึกฝั่งขาย เนี่ย เวลาลูกค้ามาดูรถดูอะไรเงี้ยใครที่ไม่เข้าไปดูราคาในห้องห้องร่ำรวยห้องมั่งมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะรออยู่ตรงตรงเนี้ยตรงที่เราเห็นเนี่ย ก็จะมีกาแฟโอวัลตินให้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสะพานสะพานไม้เชื่อมระหว่างสองตึกนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นจอดรถทดสอบนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่รอจอดรถใหม่ ก็รับประกันนะครับว่าวันนี้มีสายหลายคนพนักงานนะ <laughs> มั่นใจเลย <laughs> มีสายอะ หน้าหนาวอากาศดีนะครับถ้าเรามานั่ง จิบกาแฟอะไรตรงนี้อันนี้ไม่ได้เปิดไฟเขามีไฟนะแต่ว่าพี่ต่ายไม่ได้เปิด ถ้าเอาจริงๆแล้วก็ถือว่าบุรีรัมย์นี่ตอนนี้ เมืองนี่พัฒนาไปเยอะมากๆให้ดูรถ วิ่งเข้าเมือง โอ้โหไอ้นี่คือเสียงเสียงฝนตกนะตกหนักมากๆ <laughs> เนี่ยเนี่ยปัญหาเนี่ยปัญหาคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นพวกรอยูเทิร์นเนี่ยแล้วเราดูนะ ไอเนี่ย <laughs> รถที่มาเข้าตัวเมืองนี่ก็เยอะแล้วรถที่รอยูเทิร์นเนี่ยกว่าจะยูเทิร์นได้เนี่ยอ้าวคิดดูถ้าช่วงเวลาเร่งด่วนนะก่อนแปดโมงเนี่ย โอ้โหแล้วช่วงฝนตกด้วย งานนี้มีหักเงินนะครับงานนี้มีหักเงินบอกเลย มีสายบ้างแหละว่าตอนนี้ก็เหลืออีก สิบเอ็ดนาทีจะแปดโมง อันเนี้ยดูไอ้คันคันสีดำเนี่ยก็ยังอยู่เทิร์นไม่ได้เลย <laughs> ก็คงจะคิดในใจเอ้ย จะรีบไปไหนกันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ฉันไอ้ไอ้คันก็ยิ่งรีบๆนะเออแกยิ่งมานี่เป็นกระทงสายเลยไม่มีท่าทีว่าจะหยุดจะหย่อนแล้วก็ไม่ได้ข้ามง่ายๆด้วย แล้วทีนี้ต้องระวังนะอันตรายมากๆไหนๆก็จะมีแอบด้วยมีซ้อนสองด้วยซ้อนสองด้วยแถวสองแถวสอง <laughs> มาช้าแต่รีบรีบ เอ้ย อืม มุมนี้ก็ได้บรรยากาศเหมือนกัน โอ้โหน้ำกระจาย <laughs> แล้วมันจะมีน้ำขังตรงโชว์รูมด้วยนะ เนี่ยตอนฝนตกพี่ต่ายชอบมานั่งเล่นข้างบนนะอากาศดี โอ้โหฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น อืมจะมีการนั้นด้วย โอ้โหแล้วพอไอ้ฝั่งนี้ยูเทิร์นได้ปุ๊บฝั่งนู้นติดเดี๋ยวทีเนี้ย แหมแล้วพอตัดมาได้พวกนี้ก็รอนานเลยทีนี้ ก็คงจะเป็นทุกที่แหละครับตอนนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปหาทำงานทำการก่อนนะมัวแต่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน <laughs>